ใหม่ S26 Gold มี UHT แล้ว
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยนายวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มอบหมายกับนายสุรชัย อจลบุญ ผู้ตรวจราชการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยนายอธิวัฒน์ สุคนประดิษฐ์ รองอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำ นางอรุนุช หล่อเพ็ญศรี รองอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล นางภาวินี ณ สายบุรี รองอธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม นายพิสิทธิ์ ทิพย์โอสถ ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรน้ำภาค 2 สระบุรี นายทนงศักดิ์ ล้อชูสกุล ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 3 สระบุรี นายนภดล ลืมตา รักษาการแทนผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเพชรบูรณ์ นายวิจิตร พรพุทธิพันธ์ รองหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา เดินทางตรวจการตามแผนตรวจราชการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งบูรณาการหน่วยงานในพื้นที่ที่เกี่ยวข้อง ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้ง โดยระดมสรรพกำลังเครื่องจักรกล ยานพาหนะ เครื่องสูบน้ำ กระจายน้ำ ขุดเจาะบาดาล เป่าล้างบ่อบาดาล ทั้งนี้ได้มีการแจกจ่ายน้ำดื่มบรรจุขวดขนาด 5 ลิตรจำนวน 200 แกลลอน ให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลบ้านโคก และลงพื้นที่สำรวจที่ติดตั้งเครื่องสูบน้ำ เพื่อกักเก็บน้ำสำหรับอุปโภคและบริโภค และบูรณาการเพื่อแก้ปัญหา และบูรณาการเพื่อแก้และพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้านว่าที่ร้อยโทณัฐพงษ์ พรพุทธิพันธ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านโคกกล่าวต้อนรับ และขอบคุณกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยแล้ง ซึ่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้มีแผนในการดำเนินงานทั้งในระยะเร่งด่วนและระยะยาว จึงขอให้พี่น้องประชาชนร่วมกันใช้น้ำอย่างประหยัดและเกิดประโยชน์มากที่สุด โปรแห่งความรัก 8-26 กุมภาพันธ์ 63 ออกยามาฮ่าฟินจ่ายเพียง 900 บาท ออกยามาฮ่าแกรนด์ฟิราโนไฮบริดจ่ายเพียง 900 บาท รับชุดแต่งยามาฮ่ามูลค่า 2,000 บาท ลดจัดหนักทุกรุ่น ค่าทะเบียนประกัน พรบ. ไม่ต้องจ่าย พบกันวันนี้ที่ศูนย์ยามาฮ่า รัตนเภสัชยานยนต์ทุกสาขา